นายสวัสดีครับอ่า สวัสดีครับวันนี้ อ่าวันฝนตกอากาศดีนะเช้าๆเลยอากาศดีฝนตกปล่อยๆวันนี้ ที่หนึ่งมิถุนาวันหวยออก นะครับวันนี้อ่าเรามาดูวิธี แยก ต้นมะข้าวหม้อแกงลิงนะครับ อ่า แยกจากถาดเพาะนะครับ ใส่กระถาง ขึ้นกระถาง สามนิ้วนะครับเนี่ย ถางสามนิ้วนะครับอ่า ก็ นะสามนิ้วก็คือวัดจากปากกระถางนะครับใช้ไม้บรรทัดวัดนะครับเขาเรียกกระถางสามนิ้วอยู่ประมาณสามนิ้ว นะครับ บางคนไม่เข้าใจนะครับเรียกกระถางนี่ฮะกระถางสามนิ้วที่เขาเรียกกัน อันนี้ก็คือสี่นิ้วนะครับ สี่นิ้ว ก็ อันนี้เป็น ลูกของ แอมพูลาเรียนะครับแอมพูลาเรีย ปากลาย นะครับ เข้ากับลาบ ลาบเปอร์เซียนานะครับ อันนี้ต้นเล็กๆนะครับเนี่ยก็ข้าวถ้าเพาะขึ้นมาตอนนี้อายุประมาณ น่าจะประมาณหนึ่งปีเนาะอ่าประมาณหนึ่งปีครับ หนึ่งปีแล้วหนึ่งปีกว่าครับ ก็จะต้นโตแล้วครับ ต้องแยกออกนะครับ จริงๆแยกต้นใหญ่ๆก่อนนะครับ ต้นเล็กก็เอาไว้ก่อนก็ได้ เพราะว่าต้นใหญ่จะไปเบียดต้นเล็กนะครับ วิธีการแยก จริงๆวิธีการแยกที่ดีที่สุดนะฮะโดยที่รากไม่กระทบกระเทือนนะฮะเราเอา ถ้ามันโตพร้อมกันทั้งถาดอย่างเงี้ยเราเอาทั้งถาดนะครับไป ไปแช่ในน้ำนะฮะแล้วเขย่าในน้ำมันจะ มันจะทำให้รากเสียหายน้อย แต่ถ้าเราแยกเป็นต้นๆเราก็ดึงมา ค่อยๆดึงนะฮะอุปกรณ์ก็จะมีแหนบนี่ครับเรียกแหนบ หรือทาง ทางการแพทย์เรียกนะคอเซปเนาะคอเซปนะ ก็หนีบ เบาๆนะฮะ จริงๆค่อยๆดึงมันก็จะออกมานะ ค่อยๆดึง แต่จริงถ้าวิธีดึงแบบเนี้ยมันจะ คือมันจะทำให้รากขาดอ่าแต่เราก็ต้อง เราต้องปลูก เราต้องไปพักอย่าหายาวออกแดดทันทีนะครับ แต่ต้นนี้รากจะติดมา นิดหน่อยครับแต่ก็ต้อง ดูแลอย่างดี ก็เอาใบ เสียๆออกอ่า อันนี้คือต้นต้นใหญ่นะ ไม่ได้มาแล้วนะครับหรือจะถอนทิ้งไว้ถอนถอนออกมาแล้วก็แช่น้ำไว้อย่างเดียว แต่เมื่อวานเมื่อวานถอนแล้วไม่ลืมแช่น้ำมันก็จะเหี่ยวๆอยู่แต่ก็ ไม่ไม่อันตรายเท่าไหร่ เมื่อได้ต้นมะข้าวแล้ว นะครับก็ มีเครื่องปลูกนะครับ เครื่องปลูกก็เป็น ขุยมะพร้าวครับผสม มะพร้าวสับชิ้นเล็กนะครับ ก็ ส่วนใหญ่ผมจะใช้หนึ่งต่อหนึ่งเนาะ ขุยมะพร้าวหนึ่งส่วนมะพร้าวสับชิ้นเล็กหนึ่งส่วนนะครับผสมกัน แค่นี้นะครับแล้วก็จะมี ปุ๋ยครับแต่จริงๆ ช่วงหม้อข้าวต้นที่ดึงออกมาเราอย่าเพิ่งใส่ปุ๋ยนะฮะเราปลูกเสร็จประมาณ หนึ่งอาทิตย์แล้วค่อยใส่ปุ๋ยนะฮะ ไม่นั้นเดี๋ยวรากไปโดนปุ๋ยแล้วก็อาจจะ อาจจะคือละปุ๋ยมันมีความเค็มเนาะจะทำให้ปุ๋ย ทำให้รากต้นหม้อข้าวเนี่ยไหม้ได้ ก็ปลูกง่ายๆครับก็ใส่เครื่องปลูกเข้าไป นะครับ ใส่ให้เต็มครับ แล้วก็ เจาะรูให้เจาะรูนี่ แล้วลากเข้าไปฮะแล้วก็กดนะครับ ไม่ต้องกดแรงมากนะครับ นี่ครับ อ่าไม่ได้แล้วอย่างเงี้ยอ่า นี่ครับแล้วก็ ไม่ได้ต้นอย่างนี้แล้วนะฮะก็รดน้ำแล้วก็ไปตั้งที่มีแสงนะฮะแสงแสงเช้านะครับอย่าอย่าเพิ่งออกแสงเข้มๆเพราะว่าต้นไม้ยังยังอ่อนแออยู่นะครับ ตั้งไว้นะฮะแล้วก็ประมาณหนึ่งอาทิตย์ ก็ใส่ปุ๋ย จากนั้นจากจากนั้นก็ใส่ปุ๋ยทุกๆสามเดือนนะครับปุ๋ยละลายช้านะครับ นะครับอ่าก็วันนี้เสร็จ จากการคือ การปลูกข้าวหม้อแกงลิงนะครับ ก็ ก็ใครมีคำถามอะไรก็ ฝากคำถามไว้ ใต้คลิปเลยนะครับมันจะมีช่องคำถามอยู่ก็ ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับ แล้วก็ กดติดตามกันด้วยนะครับก็จะมีคลิปสำหรับ การปลูก หม้อข้าวหม้อแกงลิงแล้วก็ คลิปอีกหลากหลายนะครับอ่าก็ อย่าลืมกดติดตามนะครับช่องดูบอกดูหม้อนะดูหม้ออ่าบาย DenFern นะ ก็ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ